ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หินจุยเจีย จุยเจีย เป็นชื่อในภาษาจีน มีความหมายว่า หินที่ใสเหมือนน้ำ เป็นภาษากรีก มาจากรากศัพท์ที่แปลว่า น้ำแข็ง ซึ่งอาจจะมีความหมายจากความใสก็เป็นได้เช่นกัน ชาวไทยเรียกว่า หินเขี้ยวหนุมาน เพราะในประเทศไทยพบเพียงผนึกขนาดเล็ก ซึ่งมีลักษณะคล้ายเขี้ยวเพชรของหนุมานตามวรรณคดี จึงเรียกว่า หินเขี้ยวหนุมาน แทบไม่พบผนึกขนาดใหญ่ในประเทศไทย ส่วนมากที่เป็นผนึกใหญ่จะนำมาจากประเทศอื่น ในภาษากรีกจะเรียกหินชนิดนี้ว่า Rock Crystal หมายถึงหินน้ำแข็ง ซึ่งแสดงถึงความขาวใสจนมองเห็นเนื้อในและความแข็งคมของผนึกรัตนชาติชนิดนี้ได้เป็นอย่างดี บางครั้งยังพบว่าบางผนึกจะปรากฏเส้นสายแร่ลักษณะคล้ายเข็มเย็บผ้าหรือเส้นผมคนอยู่ภายในเนื้อสีขาวใสอีกด้วย หากเป็นเส้นสีทองเรียกว่าไหมทอง หากเป็นเส้นสีฟ้าจะเรียกว่าไหมฟ้า หากเป็นสีดำจะเรียกกันว่าแก้วขนเหล็ก ซึ่งคนโบราณก็มีความเชื่อว่าผนึกแก้วแต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติพิเศษในการให้คุณและขจัดปัดเผาเพศภัยที่แตกต่างกันไป จุยเจียเป็นรัตนชาติในตระกูล QUARTZ แยกทางคุณลักษณะออกได้เป็นสองชนิดใหญ่คือ จุยเจียใส หรือผนึก QUARTZ มีลักษณะใสบริสุทธิ์ แต่จะมีสีภายในที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่ภายในผนึกแต่ละก้อน จะมีแร่ธาตุโลหะหนักตัวใดมากกว่ากัน สอง จุยเจียเข้ม หรือจุยเจียไหม มีลักษณะใสแต่ภายในมีสายแร่วิ่งผ่าน แล้วแต่ประเภทของสายแร่ที่วิ่งผ่าน ส่วนใหญ่มักจะเป็นสีทอง สีเงิน สีนาค กระจายอยู่ ซึ่งจะเรียกตามแต่ละชนิดและสีของสายแร่ เช่น จุยเจียเข็มทอง จุยเจียไหมทอง ตามความเชื่อคติโบราณ จุยเจียเป็นรัตนชาติที่มีพลัง อานุภาพ ความศักดิ์สิทธิ์ที่สะสมมาช้านาน โดยธรรมชาติและด้วยพลังที่สะสมอยู่นี่เอง ทำให้คนโบราณใช้แก้วจุยเจียเป็นเครื่องรางของขลังที่สามารถป้องกันปัญหาและช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย อีกทั้งยังช่วยปรับสมดุลในร่างกาย โดยพลังที่สะสมในแก้วจุยเจียเป็นพลังที่สะอาดและมีความเยือกเย็น ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าจากธรรมชาติอย่างแท้จริง แก้วจุยเจียนี้สามารถรับและกักเก็บพลังอานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ได้มากเมื่อเทียบกับ วัตถุชนิดอื่นๆ แม้กระทั่งโลหะธาตุบริสุทธิ์ เช่น ทองคำและตะกั่ว ทั้งในตรงข้ามและแก้วจุยเจียสามารถเปล่งพลังอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้อย่างมากมาย ในทำนองเดียวกันก็รวมถึงการขยายตัวของพลังที่ถูกเปล่งออกไป และถ้าได้นำพระแก้วจุยเจียนี้ไปบรรจุรัศมีแห่งพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ โดยพระสุปฏิปันโน ผู้บริสุทธิ์ด้วยวิชชาและวิมุตติแล้ว จะมีพุทธานุภาพครบถ้วน พุทธคุณตั้งแต่เมตตามหานิยม คุ้มครอง แคล้วคลาด มหาอุด คงกระพันชาตรี ป้องกันคุณผี คุณคน คุณไสย เป็นมหาอำนาจ เพิ่มพูนวาสนา ถ้านำมาใช้ในทางปฏิบัติธรรม จะช่วยทำให้จิตเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น มีพุทธานุภาพสูง เป็นที่ยอมรับของคนโบราณ จึงนิยมพกพาพระแก้วจุยเจียไว้ติดกาย เพื่อป้องกันพยันตราย ป้องกันสิ่งชั่วร้าย อัปมงคล ช่วยส่งเสริมวาสนาบารมี นำโชคลาภมาสู่ผู้ที่ครอบครอง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่